สวัสดีครับ วันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับท่านผู้ชมหงมู่ไทยแลนด์เรามาอยู่ที่อำเภอบ้านนาสาร
ครับผม
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวมาเจาะแก่นเลยนะครับต้นนี้อายุสามปีครึ่งใช่ไหม
ครับผม
สามปีครึ่งท่านผู้ชมอยากเห็นไหมครับว่าสามปีครึ่งเนี่ยไม้ฮวงหัวลี่นะครับมันจะเข้าแก่นหรือยังนะครับท่านผู้ชมลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทดลองทดสอบเจาะแก่นให้ท่านผู้ชมดู อ้าวโอเคครับแดงแป๊ดเลยนะครับท่านผู้ชม แดงสุดๆนะฮะสี
ไม่ลึกเท่าไหร่ ที่ยอด
หนักมาก
ที่ยอดโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ตัวเนี้ยที่เขาจะขายนะครับไปตลาดจีน
ของจริงเลยนี่
นะฮะตลาดในประเทศจีนเนี่ยสิ่งที่เขาซื้อคือแก่นไม้นะครับแก่นไม้ตัวนี้นี่เอง โอ้สีแบบสะใจมาก อ่าท่านผู้ชมครับนี่ครับชัดเจนที่บ้านนาสารท่านผู้ชมดูข้างบนนะฮะ
สวนคุณมาร์ค
นี่คือไม้ฮวงหัวลี่จริงๆที่อยากให้เห็นนะครับ หลายๆท่านนี่เคยติดตามมาแล้วนะครับว่าสวนคุณมาร์คเนาะใช่ไหม
ครับสวนคุณมาร์คครับ
อันนี้เราเคยมาถ่ายเมื่อเมื่อสองปี
เมื่อปีเมื่อปีหกสี่ปีหกสี่ครับ
ครับ หกสี่ก็สองปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมสองปีแล้วนะครับปีที่แล้วเราไม่ได้มาลูกค้ารอเยอะเกษตรกรรอเยอะมากนะครับท่านผู้ชมแล้วสวนนี้ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วนะครับว่าเนี่ยมันเข้าแก่นได้ดำขนาดนี้สีสวยขนาดนี้ นี่แหละที่ผมบอกท่านผู้ชมนะครับว่าสินค้าที่คนจีนชอบนะสินค้าที่คนจีนต้องการอันนี้คือแก่นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดในตลาดเวียดนามและตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยท่านผู้ชมตัวนี้แหละครับที่เขาจะขายถ้าเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยในสวนของเมืองไทยเนี่ยแสดงว่า ในเมืองไทยมีสินค้าที่จะขายแล้ว
ถูกต้อง
คุณดุษฎีครับมีคนปลูกไปเยอะหรือยังครับในพื้นที่เขตนี้
เอ่อ พื้นที่เขตนี้ปลูกไปประมาณหมื่นหมื่นกว่าต้นครับ
หมื่นกว่าต้นโอ้โห
หมื่นกว่าต้นแล้วครับ
ก็ถือว่าเยอะพอสมควร
ครับเยอะพอสมควรแปลงนี้ก็พันสามร้อยต้น
ครับและยังมีการขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับขยายไปเรื่อยๆครับ
ขยายแน่นอน
ครับ
คุณดุษฎีครับถ้าสมมุติว่ามีท่านใดที่สนใจที่อยากจะเข้าร่วมโครงการปลูกไม้ราคาแพงแบบนี้
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยมีมีตลาดจริงไหม
เอ่อแน่นอนนะมีมีตามที่คุณโต้งเคยไปเยี่ยมที่เวียดนามที่ละอ่าที่จีนนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ที่เวียดนามที่จีนเนี่ยครับก็เขาซื้อกันแบบเนี้ย
ครับ
ซื้อไอ้แก่นไม้ด้านในเนี่ยนะครับที่เราเจาะเป็นวิธีการเช็คนะฮะนี่เขาเราเรียนมาจากเวียดนามแล้วเนี่ย
ครับ
เรียนมาจากเวียดนามเรียนมาจากจีนนะครับก็กูรูในจีนในเวียดนามเนี่ยพ่อค้าไม้นะครับที่เขาซื้อขายไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นประจำเขาก็สอนวิธีการมาว่าถ้าอยากรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้มันเข้าแก่นหรือยังนะครับมันมีสินค้าที่พร้อมขายและคุณภาพดีขนาดไหนให้ดูตรงนี้นะครับอันนี้ยิ่งสีเข้มยิ่งแพงตัวนี้เข้มมาก
เข้มมากเลย
โอ้โห
เข้มเหลือเชื่อ
แต่สีแบบนี้นะครับแพงกว่าปกตินี่ สองถึงสามเท่า
เข้มกว่าของของเรา
อ่าผมถึงบอกท่านผู้ชมนะครับว่าตัวนี้เป็นเป็นสิ่งที่มันสัมผัสได้นะครับเกษตรกรสามารถสัมผัสได้จริงต้นไม้ต้นนี้เขาปลูกมาสามปีครึ่งถ้าเราปลูกอ่าสิบปีเนี่ยสามารถขุดขายได้เลย
ครับ
ราคาประกันขั้นต่ำนะครับของบริษัทเนี่ยบอกเลยว่ากิโลกรัมละห้าร้อยถึง ห้าพัน บาทต้นหนึ่งจะมีผลตอบแทนประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นถึง สองหมื่น บาทต่อต้น ในระยะเวลาแค่สิบปีนะครับแต่ถ้าท่านปลูกสิบห้าปีมูลค่าอาจจะเป็น สามถึงสี่หมื่น หรือ ห้าหมื่น บาทต่อต้น แล้วก็ถ้าท่านปลูกถึงยี่สิบปีต้นละเป็นแสนนะฮะท่านผู้ชมต้นละเป็นแสนบาทนะฮะตีเป็นเงินไทยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อมูลจริงจากเวียดนามจากจีนท่านใดที่สนใจอยากปลูกติดต่อคุณคุณดุษฎี
ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สาม ครับ
คุณดุษฎีครับคุณดุษฎีนี่รับปลูกด้วยใช่ไหม
ครับครับผมมีทีมงานปลูกให้ด้วยครับดูแลให้สำหรับผู้ที่ไม่พร้อมที่จะปลูกเองนะครับ
ครับมีที่ดิน
มีที่ดินมีมีงบประมาณพร้อมนะฮะ
ครับผม
ผมยินดีที่จะนำทีมงานไปปลูกและไปเอาต้นพันธุ์มาจากบริษัทหงมู่นะครับ
ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ขึ้นทะเบียนถูกต้องทุกอย่าง
ส่งออกได้ทุกต้น
ถูกต้องครับครับผม
แน่นอนนะฮะ ก็เป็นทีมงานของบริษัทหงมู่นะครับไม่ได้ดูแลในเรื่องของการปลูกอย่างเดียวการปลูกการดูแลรักษาติดต่อคุณ
ครับ
คุณดุษฎีได้หมดเลย
ครับ
และจนถึงขั้นการขายนะครับขายไปยังตลาดจีนเนี่ย
ครับ
บริษัทหงมู่นะครับก็คือคุณดุษฎีนี่ถือว่าเป็นตัวแทนที่รับซื้อไม้ด้วยนะครับตัวแทนรับซื้อไม้ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่จำหน่ายต้นกล้าอย่างเดียว
ตัวแทนครับ ครับ
ยังรับซื้อไม้คืนด้วยนะครับมีจะมีโกดังที่อำเภออะไรฮะ
ที่อำเภอท่าฉาง
อำเภอท่าฉาง
ตำบลเสวียดหมู่สองตำบลเสวียดครับ
ตำบล เฉวียด
ผมมีที่อยู่สองร้อยสิบห้าไร่ตรงนั้นจะเป็นเป็นแหล่งรับซื้อเลยครับเป็นจุดจุดรับซื้อครับ
ครับ แหล่งรับซื้อเลยเนาะ ตู้คอนเทนเนอร์ก็มาที่นั่น
มาที่นั่นเลย
ครับและเรื่องเอกสารคุณใหญ่จัดการเรื่องเอกสารในการส่งออกทุกอย่างนะครับบอกเลยว่าถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนบริษัทหงมู่นะครับเรามีเครือข่ายทั้งในประเทศจีน
ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งบริษัทหงมู่ไชน่าขึ้นที่ประเทศจีนนะครับโดยมีดรหลิวซินนะฮะดรหลิวซินนี่ก็คือคุณแชมป์นั่นเองนะครับ ก็เป็นทีมงานของบริษัทหงมู่เป็นเครือข่ายของบริษัทหงมู่เรานะฮะแล้วก็ เท่าแก่เจืองในประเทศเวียดนามก็พร้อมที่จะมาซื้อ
ครับ
คำตอบสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือมีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้นะครับมีไหมไอไอตัวเนี้ยครับแก่นไม้แบบนี้ให้ท่านมีไหมถ้าท่านมีเราซื้อนะครับบอกเลยท่านผู้ชม ซื้อแน่นอนนะครับแต่ว่าหน้าไม้ก็ต้องหกนิ้วขึ้นไป
ครับ
แล้วระยะเวลาการปลูกก็อยู่ที่ประมาณสิบปีขึ้นไปมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือแปลงปลูกของคุณมาร์ค
ครับ
มีหลายรุ่นหลายอายุนะครับท่านผู้ชม หลายรุ่นหลายอายุการดูแลรักษาก็อย่างว่านะครับถ้าเราดูแลดีก็โตเร็วหน่อย ถ้ายืนต้นแบบนี้
ดูรุ่นเล็กเพิ่งปลูก
ครับตัวนั้นมีรุ่นเล็กมีรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ท่านผู้ชม ก็สามารถที่จะดูแลได้คุณดุษฎีส่วนนี้จำเป็นต้องทำยังไงบ้างครับทำอะไรบ้างหญ้า
เอ่อหญ้าครับแล้วก็และ
แนะนำคำแนะนำ
ตัดหญ้าใส่ปุ๋ย
ครับ
ครับแต่งกิ่งด้านนู้นบ้างต้นที่เพิ่งปลูกใหม่
ครับ
ครับ
จำเป็นเนาะตัดหญ้าใส่ปุ๋ย
ครับจำเป็นครับ
นี่ถ้าหญ้าท่วมเยอะขนาดนี้มันก็ไม่ค่อยโตนะ
ใช่ใช่นี่
สังเกตดูผมสังเกตดูใบด้านบนนี่ก็ขาดปุ๋ยนะ
ขาดปุ๋ยนี่นี่
ขาดปุ๋ยเพราะว่าใบนะครับสียังเขียวอ่อนนะ
นี่ต้องต้องต้องเพิ่มปุ๋ยหน่อย
สียังจืดนะครับสีไม่เข้ม
สีจืดไป
ถ้าปุ๋ยดีนะครับสีเขียวปื้อเลยเขียวเข้มเลยนะฮะตัวนั้นแน่นอน
ต้องเพิ่มปุ๋ย ครับ เดี๋ยวผมจะคุยกับคุณมาร์คว่าเร่งระดมเรื่องปุ๋ยนิดนึงใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมหน่อยให้ได้รับปุ๋ยมากกว่านี้
ครับผม
แล้วด้านนู้นพุ่มมากไปนิดหนึ่งอาจจะแต่งกิ่งเพิ่ม
ครับ
นะครับ
ก็ฝากคุณดุษฎีดูแลทางนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมต้องพรุ่งนี้ผมต้องไปจังหวัดตรังละพรุ่งนี้ยาวเลยคุณปริญญานะฮะจังหวัดตรัง
ครับผม ครับ ครับ
ก็เป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่นะครับที่อยู่ในภาคใต้แล้วก็มีหลายส่วนนะครับทั้งด้านเหนือก็คุณพงศ์วิระนะครับทางหงมู่ชุมพร
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นหงมู่สุราษฎร์สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วทางนู้นก็จะเป็นหงมู่จังหวัดตรังนะครับตรังกระบี่ทางนู้นก็เป็น
ครับ
ตอนบนตอนกลางตอนล่าง
ครับผม
นะครับภาคภาคใต้
ได้
ครับ ก็ฝากฝากไว้แค่นี้นะครับ คุณดุษฎีขอบคุณมากครับขอบคุณมากที่มาร่วมรายการของเราขอบคุณมากครับท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับยินดีครับยินดีครับ ครับสวัสดีครับ